ท่านผู้ชมครับ
คุณนี่มีรางวัลพิเศษไปกับที่ 20,000 เลยครับ 11,400 นะครับส่วนข้างนอกนี่น่าจะ 20,000 ข้างบนนี่ 11,400 นะครับแดงนี่ก็คือธงชัย ศูนย์กีฬาตะอุดครับจากตำบลตะอุด นู่นละทางถนน24ครับใครที่ผ่านไปบ้านตะอุด ช่วงนี้แตงโมขายดีครับ แตงโมขายดีหอมขายดีกระเทียมขายดีพริกขายดีครับ
ขายดีแล้วมีอะไรอีกครับน้องชาย
ที่ดินนี่แพงแพงครับตั้งแต่ ถนนสี่เลนครับ ส่วนน้ำเงินนี่เป็นสารวัตรกำนันนะครับทางด้านของ สยามเกียรติมั่นยืนทานสปอร์ต
ครับ
แดงนี่เสียแอะครับเสียแอะถอดมงคล วันนี้ช่วยสนับสนุน 10,000 ครับเสียแอะ
ใช่ไหม
ครับ
เรื่องเงินสบายมากต้องกราบขอบคุณท่านด็อกเตอร์ช้างนะครับ ที่ สนับสนุนเรา3คนทั้งพิธีกรทั้งโด้เชียร์ระดับชาติและก็เหยี่ยวดำดวงกับผมด้วย นะก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะขออวยชัยให้แฟนมวยด้วยสุขสันต์ให้หมดทุกข์หมดโศกสุขทั่วกันขอกำลังแฟนมวยด้วยดวงใจจากความในใจของนักตู้ช้างครับขอบคุณครับท่านครับ ขอบคุณครับ
มาดูบนเวทีครับ แดงนี่ เสือเท่าจากตะอุดครับ คาถาของเสียแอะครับ ดูสีผมนี่น่าจะเกินเลข6แล้วครับ ดูสีผมนี่น่าจะเกินเลข6ส่วนน้ำมันนี่ปัจจุบันนี่เป็นสารวัตรกำนันนะครับ สยามเกียรติ ทีมงาน มั่นยืนทานสปอร์ตทีมงานเจ๊คิงครับ ทีมงานเหมือนเมฆ ไอ้เจ้าเหมือนเมฆวันนี้มาเชียร์ครับ ก็วันนี้นี่ยังตีไข่ไม่แตกครับน้องกาด ลมศักดิ์ มาดูครับสยามเกียรติหรือว่าเสารบนกครับ เสือเท่าลายนี้ไม่ธรรมดาครับ นี่จาก ตาอุดครับ ใครที่ผ่านไปถนน24ครับ สองฝากฝั่งทางนี่จะเห็น ซุ้มขายแตงโมนะครับ เป็นซุ้มเลยนะครับข้างทาง นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ตำบลนะครับที่ปลูกแตงโมนะครับมีรายได้ เข้าหมู่บ้านได้เยอะนะครับมาตะอุดนะครับอ้าวแดง ดูครับโอ้โหโดนตัดล่างครับมาเสือเท่าครับ โอ้ ดูหน้าตาแกคล้ายๆพุทธล้อเหล็กครับแดง คู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปนี่ก็จะเป็น เพชรน้องไอชอนุชิตกับเสือฝ้ายนะครับคู่10 10เอกกับเพชรมงคล น้องไอเอามาอีก1,000นี่หมวดนายบอกว่าเคยเป็นคู่ปรับเก่าด้วยครับ
ครับ
มาดูยก2นะครับแล้วก็คู่ต่อไปนะครับขออนุญาตจารย์สวัสดีครับจะเป็นการมอบ ทุนสนับสนุนครับจำนวน 20,000 นะครับโดยคุณสมศรีดวงศิลป์นะครับ นี่ในหนึ่งในคณะกรรมการกตตรสภ.ขุขันนะครับ มอบคู่ต่อไป 20,000 เลยนะครับ เป็นคู่มวยหญิงนะครับ มาดูยกแรก ยก2ครับ
เสือฝ้ายมี 8,000 นะครับ น้องไอซ์เอามาอีกครับ
ยก2นะครับ เอาละครับบนเวที แดงนี่ธงชัยครับ โอ้โหพี่น้องทางตำบลตาอุ่นวันนี้มากันเยอะครับ โดยเฉพาะ ท่านเลขา ไพจิตรบุญตานี่ชอบนะครับมวยไทยครับ เจ้าพิธี เมืองขุขันธ์ครับเลขาไพจิตรบุญตาวันนี้ไม่ทราบว่ามาด้วยหรือเปล่าครับ กองเชียร์จากตะอุดครับ ดูครับ ของดีจากตะอุดครับแดงธงชัย น้องกาดครับหล่มสักน้ำเงิน ที่5 ยกนะ นี่ยกที่2นะครับ วันนี้ขอบคุณหัวหน้าสถานี รถไฟศรีสะเกษครับท่าน สมศักดิ์บุญรองนะครับ เลขาของท่านด็อกเตอร์นะครับดรช้างนะครับมายกที่2ครับ โอ้ ไม่ต้องดึงราคานะเสไม่ต้องดึงราคานะ เสดึงราคาเหลือเกิน เอามันๆครับ ตรงนี้นี่ พี่น้องเดินทางมาจากเดชอุดม ทางนาจลวยทางบุญทลิกครับเพื่อที่จะ กลับสู่กรุงเทพพระมหานครนะครับสองข้างทางนี่จอดกัน อุดหนุนแตงโมหอมกระเทียมของ พี่น้องชาวบ้านตะอุดนะครับตรงนี้นี่ถือว่าเป็น ช่วงทำเงินทำทองนะครับช่วงเทศกาล ย้ำนะครับคู่ต่อไป จะเป็นคู่มวยหญิงนะครับซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรน้องไอซ์ชออนุชิตกับเสือป้ายสิทธิ์ ครูแอ๊กแล้วก็จะมี คุณสมศรีดวงศิลป์นะครับเป็น หนึ่งในคณะกรรมการจตตรสภ.ขุขันธ์นะครับจะมอบ ซองสนับสนุนจำนวน 20,000 นะครับ ผู้ที่จะ
สุดยอด
ขึ้นไปรับมอบนะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์สวัสดีเช็คด้วยครับใครจะขึ้นไปรับมอบครับน่าจะเป็นผู้ใหญ่
ครับผม น่าจะเป็นผู้ใหญ่ทีมงานของท่านด็อกเตอร์นะฮะ
มาดูยกที่3นะครับ
น้อง ไอกับเสือฝ้ายเตรียมตัวไว้ด้วยลูก เสือฝ้ายคนสวย
ครับ อาจารย์สวัสดีจากห้องแพทย์สดๆครับเย็บ12 เข็มครับ ทางด้านของวันพิชิตครับแตกเย็บ12 เข็มครับ บนเวทีครับ บนเวทีบนเวที เอาเลยครับ สยามเกียรติ โอ้โหโดนแข้งครับ 11,000 กับ 400ครับคู่นี้ครับ อ้าว ดูครับสยามเกียรติโยก โยกดูครับซ้ายหน้ายัง ซ้ายอ้าวยังครับโยกโดนแข้งซ้ายก่อนครับ โอ้ ธงชัยครับ โยกไปโยกมานี่โดนแข้งของธงชัยครับ ขวาอยู่แล้วครับธงชัย โอ้เสียเท่าออกลายเลยครับขวาครับ นี่เป็นแผนของเสียแอกครับ แผนของเสียแอกครับดูชกตามแผนครับ โยก โยกเอาขวาอยู่แล้วครับ พยายามที่จะเทครับไม่ลงครับ ธงชัยแดงอ้าวสยามเกียรติขยับ ดูครับ ดูครับ สยามเกียรติขวาครับ ดูแล้วนี่คู่นี้วัดกันที่กำลังครับวัดกันที่กำลังครับ วันนี้ถือว่าเป็นการเติมความสุขให้กับ พี่น้องชาวจลงครับพี่น้องชาวตำบลสะเดาใหญ่ครับ นี่จากใจท่านดร.ช้าง ดร.พิชาและยับศรีครับ นี่ตามที่สปอร์ตบอกว่าจลงนี่ไม่มีการจัดมวยมาร่วมๆ20 ปี รวมๆ20 ปีครับถือว่า ส่งท้ายปี 66 นะครับนี่เป็นการเติมความสุขให้กับพี่น้องชาวบ้านจลง แล้วก็พี่น้องวงการมวยครับต้องขอบคุณท่านประธานจัดการแข่งขันครับท่านดร.อภิชาระยับศรี ขอบคุณ คุณสมศรีดวงศิลป์นะครับนี่ประธานคณะกรรมการกตตรสภ.ขุขันธ์ครับพี่น้องชาวจลงนี่รู้จักกันเป็นอย่างดีครับ ประเภทน้ำใจนี่ไม่ต้องห่วงครับ คู่ต่อไปนี่ 10,000 กับ 6,000 นะครับ ดูยกที่ 4ครับ ธงชัยครับ ดูครับเก่าครับธงชัย โอ้ดูครับอ้าวนี่ครับโอ้ เก่าครับธงชัยครับ โอ้ ยังกับเพชรล้อเหล็กครับดูหน้าตาครับ ธงชัยลูกศูนย์กีฬาตะอุดครับแดงน้ำเงินสยามเกียรติมันอยู่ทางสปอร์ตเอาอีกแล้วครับ พี่น้องทางตะอุดเอาอีกแล้วครับ แต่สยามเกียรติอย่าคิดช้าครับ ต้องคิดให้เร็วทำให้เร็วครับนี่ยก 4ครับ มาอีกแล้วครับโอ้มาเป็นดุ้งเลยครับเข่า พยายามโต้ครับสยามเกียรติพยายามโต้ครับ ได้ผลเหมือนกันครับเสียงเชียร์มาเหมือนกันครับสยามเกียรติเหมือนกันครับ ขยับสูด ไม่โดนครับพยายามเขี่ยผ่านห้าไม่โดนครับ สยามเกียรติเอาแข้งขวาได้ครับ ธงชัยพยายามที่จะตัดล่างครับ โยกอีกแล้วครับสยามเกียรติโยกโยก โอ้ซ้ายหลุดครับ เสียงเชียร์ครับ เสียแงะบอกว่า ตั้งรับดีๆเอาสยามเกียรติโดนตัดล่างครับโอ้ แห้งเลยครับแบบนี้ครับ โอ้มวยสวสูงวัยนี่ล้มบ่อยๆไม่ดีครับ พละกำลังนี่มันจะถดถอยครับเอา แต่ว่าสยามเกียรตินี่เป็นประเภทผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับ ยกสี่ครับยกสี่ครับ กองเชียร์ทางหนองกาดครับใจชื้นเลยครับ ใจเสียงเชียร์มา ระลอกใหญ่ๆนะครับผ่านไป4ยกครับเดี๋ยวต้องดูอันสุดท้ายอัน5ครับ คู่ต่อไปนะครับ จะมีการมอบซองสนับสนุนจาก คุณสมศรีดมศิลป์นะครับ คณะกรรมการกตตรสพขุขันธ์ 20,000 นะครับ มาดูยกสุดท้ายครับธงชัย ศูนย์กีฬาตะอุดแดงครับน้ำเงินนี่สยามเกียรติ มั่นยืนทานสปอร์ต ยกสุดท้ายครับ 11,000 กับ 400ครับ ยกสุดท้ายครับ ธงชัยแดงครับสยามเกียรติน้ำเงินครับ ค่อยๆขยับครับ สยามเกียรติต้องเปิดเกมแล้วครับ เอาล็อก เอาแล้วครับโดนเหลี่ยมครับ โดนเหลี่ยมของเสือเท่าครับ เอา ยังมีโอกาสยังมีเวลาครับสยามเกียรติครับในยกสุดท้ายครับ ซ้ายหน้าซ้ายหน้าขยับน้องกาดพี่น้องทางน้องกาดนี่มีเสียงเชียร์ครับ ซ้ายสลับขวาครับ ดู อยู่แต่ชมเกียรติตั้งรับนะครับตอนนี้ทางด้านของธงชัยครับ นี่ครับซ้ายครับ โอ้เก๋าจริงครับธงชัยครับ เอาสยามเกียรติล็อกล็อกล็อกตีครับ ลูกหนักครับธงชัย โอ้ ทีมงานบอกว่าอย่าเพิ่งพออย่าเพิ่งพอ นี่ครับตอนรับโปรโมเตอร์โอนกุศลาครับ อ้าวนี่ครับยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายยกสุดท้ายยกสุดท้าย เอา จะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าครับ แต่ว่าเสือเฒ่าแกไม่ประมาทครับ ตีกันเฉียงออกซ้ายออกขวาเลยครับเสือเฒ่าครับธงชัยศรีกีฬาตะอุด โอ้โหนี่แหละครับลูกเก่งครับ โอ้ยกระชากมันเด็ดกระชากมาเสียบครับ สยามเกียรติ มา นี่ครับสยามเกียรติแกก็ออกมาเรื่อยๆครับหมดยกสุดท้ายครับ
หันไปหามุม แดง
ครับหลังจากปล่อยตัวนักมวยก็จะเรียนเชิญคุณ สมศรีดวงศิลป์นะครับคณะกรรมการมอบ20,000เชิญอาจารย์สวัสดีครับ
อย่าไปพูดอย่าไปพูดเอาละจบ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 ละ ท่านผู้ชมครับ